สายัณห์แนะบิ๊กตู่คุมใต้กทมทำชนะเลือกตั้งอยู่พรรคไหนพร้อมตามติงธนกรนั่งรัฐมนตรีไม่เข้าใจพื้นที่ดี เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมนายสายัณห์ ยุติธรรม สสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงการปรับคณะรัฐมนตรีล่าสุดยังไม่มีตัวแทนของสสภาคใต้พรรคพปชรเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการปรับครม.ที่มีการแต่งตั้งนายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อพรรคพปชรเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเหตุผลคงมาจากการทำหน้าที่คนข้างกายของนายกในตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาก่อนและคงเป็นที่พอใจของนายกจึงแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีและคงทำหน้าที่ชี้แจงประเด็นการเมืองรวมถึงเรื่องอื่นแทนพลเอกประยุทธ์ไปด้วยแต่ต้องรอดูการแบ่งงานของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกของธนกรอีกครั้งว่าจะทำอะไรผู้สื่อข่าวถามว่าที่ผ่านมาสสกลุ่มภาคใต้พปชรเคยเสนอให้มีรัฐมนตรีในสัดส่วนสสใต้มาตลอดมองว่าการปรับครม.ครั้งนี้เป็นอย่างไรนายสายัณห์กล่าวว่าการแต่งตั้งธนกรนั้นเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็ยังไม่ชัดเจนว่านายกจะมอบหมายให้ดูเรื่องใดหรือดูแลสสและพื้นที่ภาคใต้ของพรรคพปชรหรือไม่เพราะนายธนกรเป็นสสบัญชีรายชื่ออาจไม่ได้คลุกคลีและรู้จักพื้นที่รวมทั้งพี่น้องประชาชนดีเหมือนกับสสเขตอย่างตนเองในฐานะสสเขตมองว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกและรัฐมนตรีกลาโหมมาดูแลเรื่องการเมืองในพื้นที่ภาคใต้และกทมด้วยตัวเองเนื่องจากกระแสและความนิยมต่อตัวพลเอกประยุทธ์ทั้งสองพื้นที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงหากนายกลงมาดูแลพื้นที่ตัวเองหากนายกมาดูแลพื้นที่ตัวเองจะได้สื่อสารและรับฟังสะท้อนเสียงของสสเขตได้โดยตรงและจะช่วยให้พรรคที่นายกจะไปต่อในทางการเมืองชนะการเลือกตั้งทั้งพื้นที่ภาคใต้และกทมได้ถามต่อไปว่าความชัดเจนจะลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งหน้ากับพรรคการเมืองใดนายสายัณห์กล่าวว่าต้องรอพลเอกประยุทธ์ประกาศความชัดเจนว่าจะอยู่กับพรรคใดและหากพลเอกประยุทธ์จะไปร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะไปร่วมงานกับพรรคที่พลเอกประยุทธ์ไปสังกัดโดยจะลงรับสมัครเลือกตั้งในเขตเจ็ดจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนเดิมซึ่งการเลือกตั้งครั้งหน้าจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีเขตเลือกตั้งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเขตทำให้ภาคใต้มีสสเลือกตั้งเพิ่มรวมห้าสิบแปดเขตเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองที่มีสสปัจจุบันคงจะแข่งขันกันอย่างเข้มข้นและไม่กังวลว่าจะเป็นการตัดคะแนนและแข่งขันเองของพรรคร่วมรัฐบาลเพราะเป็นไปตามกลไกการเลือกตั้งเช่นจังหวัดนครศรีธรรมราชคงแข่งขันหนักหน่วงกับพรรคพปชรและรวมไทยสร้างชาติและก็ยังมีประชาธิปัตย์ส่วนพรรคภูมิใจไทยคงไปสู้ในเขตที่มีฐานเสียงเข้มแข็งอย่างพื้นที่พัทลุงและพื้นที่จังหวัดทางฝั่งอันดามันมากกว่าสืบจากข่าวรายงาน